หนีไปไหนตายดิเฮียไอ้กิ้งก่าไอ้ขยะไอ้สัตว์ขยะสังคมไอ้เฮียไอ้เฮีย
อยู่ดำๆมาพวกมันอะเมมเลย
ขายวินเทจเหรอ
ไม่พี่เติร์พี่ฟังเสียงพี่ตีเลย
เออเสียงโคตรงอมอ่ะเสียงพี่ตีโคตรงอม
เป็นไรอ่ะ
ไม่ได้คุยกับ
ไม่รู้มันคุยกับผู้หญิงอะผมมันกระชากมันมาไง
เออมันน่าส้นตีนจริงอ่ะไอ้เหี้ย
จริงครับ
เขาทุ่มเทกันอ่ะตีทุ่มทิ้งอ่ะแต่ถ้าเป็นเรื่องผู้หญิงอะตีอยู่แถวหน้าตลอด
เดี๋ยวออกเมืองไปมึงก็เข้าไปก็เข้าสตาร์ทาวต่อ
รอ
รออะไรอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยตีสุดนะไอ้เหี้ยแต่งตัวเหมือนไอ้จุกนะมึงไล่กดไอ้เหี้ยตีนะมึงไล่ปืนมึงไล่กดไอ้เหี้ยตีนะมึงไล่กดไอ้ตีนะ
ลื้อ
หน่อยดิเซ็ตลื้อหน่อยดิเซ็ตลื้อหน่อยดิ
เอาไอ้ตีเอาไอ้ตีเอาไอ้ตีเอาไอ้เหี้ยตีไอ้ตีหน้าหัวชมพูอ่ะหน้าอ้วนหัวชมพูอ่ะพ่อไอ้จุกอ่ะ
ทีมสีขาวจะมาตบจุกไม้มโนนะครับ
มา พี่วางสวยๆนะใครถือ
ไอ้ตีอยู่หลังสุดนะไอ้ตีเฮ้ยปืนมึงขับอย่าทะลุชนมันไปนะเดี๋ยวรถพัง
เฮ้ยทีมมันยังไม่มา
เดี๋ยวผมไปป่วนตัวปืนให้พี่
ดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลย
ดำแม่งหยองจัดอะดำแม่งหยองจัดอะดูดิ
เอาเลยใส่เลย
พวกนี้มันรอบคอบไหมพวกนี้มันตกรอบคอบเยอะไอ้เหี้ยเอ้ยใครเป็นรับเข็มขัด
ไม่เป็นไรมันขัดบางอีพีเปล่าสูตร
ชอบขับรถสี่มันชอบขับรถสี่พวกมันอ่ะเอาดิ
ไปล่วงปืนหลังไปล่วงปืนหลังไปล่วงปืนหลังไปเขาล่วง ตีปืนเขาก่อนตีปืนเขาก่อนเอาปืนเขาก่อน
เฮ้ยเฮียตีอยู่นี่เฮียตีเฮียตีเฮียขยะหักถุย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  เฮียตีขยะถุย โดนกูไอสัตว์แป๊บนึงไอ้กิ้งก่า อ้าวไอ้กิ้งก่า มาตรงนี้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 มึงมาเกิดตรงนี้นี่มึงมาเกิดตรงนี้นี่สัตว์
ได้ไอ้งอกไอ้งอกกับเงือกได้
เดี๋ยวมึงก็รู้มาดิเดี๋ยวมึงก็รู้มึงมาสิสัตว์มึงมาสิ เล่นมีดควยอะไรเฮีย
แก่ไม่อยู่ส่วนแก่ใช่ปะอะไร โอ้ยยิงกันเองอยู่เลย
เฮ้ยมึงเอาเฮียกิกาดิมึงเอาเฮียกิกาดิเฮียมึงเอาเฮียกิกาดิ มึงรอบมันนี้มันเล่นไม่เป็นมันเล่นไม่เป็นมันปัญญาอ่อนมึงดูดิไม่เป็นจัด อะไรอะแทงเฮียอะไรอะแทงอะไรอะแทงอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ อะลงมาตายวะเนี่ย
อะไร
ขาวน้องหมดแล้วด้วย
เฮ้ยมึงเอาเฮียกิกาก่อนดิมึงเอาเฮียกิกาดิมึงเอาเฮียไอ้กิกาดิจุกไอ้จุกมึงเอาไอ้กิกาดิ มึงเอากิกาดิมึงเอากิกาดิมึงเอากิกาดิมันชุบเพื่อนอะมันชุบเพื่อนอะมันชุบเพื่อนอะดูโดนบูทดิ อะโดนบูทดิ
อะไรอะไรบูทอะไรบูทอะไรเอาเด็เอาเด็เอาแก่เอาแก่ลงเลย
ปืนอยู่สุดซอยพี่ กิ๊กกิ๊กกิ๊กหมด
ขยันกากขยันกากอะไรอ่ะ
จุกไปไปเอาทิปเอาอีโม
นี่เป็นหมา เจอดีเม
เอาไป
ตายตายตาย
เฮ้ยพี่
อะไรยันกากอ่ะเฮ้ย
เกินน้ำเกินเชียวเชียวน้ำเกิน
กากเกิน
มันเนี่ยไปจุกกูตายมึงลองแป๊บจี้เพื่อนชุบอยู่ ก็จิ๋วเฮีย
เยอะไม้มันเยอะไม้มันเยอะ
เก็บขัดด้วยรัดเก็บขัดด้วย รัดเก็บ
รถตีพร้อมลั่นครับรถตีพร้อมลั่น
ไปรถสี่ด้วยครับไปรถสี่ด้วย
โอ้โดนดิโดนดิ
ลั่นจัดไป
เราผิดพลาดทางเทคนิคว่ะ ข่าวอย่าเพิ่งงอมกันทีเพื่อนข่าวไม่งอมนะเพื่อน
จิวไม่งอมไม่งอมพร้อมลั่นพร้อมลั่น
พี่บ๊อบพี่เล่นปืนในไฟหรือว่าไล่ตัวมัน
มันลง
ลงที่หลังที่หลัง
ไหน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 
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ที่สี่ไหนที่สี่ ไหนที่สี่มาที่สี่ไหน ใช่ที่สี่อ่ะ
จูกูตายปิดเพื่อนปิดกูเริ่มมึงก็ตรงนี้นะปิด
นี่ไงโง่เฮีย
อะไรกิกาไอ้เหี้ยกิกาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกิกาไอ้เหี้ยปากดีจัดปากดีจัดไอ้เหี้ยหนีเป็นหมาไอ้สัตว์หนีเป็นหมามึงจะหนีไปไหนตายดิเหี้ยไอ้กิกาไอ้ขยะไอ้สัตว์ขยะสังคมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยทีมเราไม่อีโก้
เฮ้ยตายเนี่ยตายคู่เนี่ยเอามาดิเอามาศพมันมาดิเหี้ยกิกาเนี่ยเอามาดิเอาไปมาเล่นนี่แหละไอ้เหี้ย
ช่วยกูก่อน
มันไปไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
ไม่ไหวไม่ไหวดำไม่ไหวดำไม่ไหว
เอาไอ้เหี้ยเหม็นนี่ดิเอาไอ้สัตว์เหม็นนี่ดิเหี้ยตายอะไร ตายพ่อมึงอ่ะสัตว์
ไม่เป็นไร
ไปอีกหนึ่งเด็กสัตว์ชุบอะไรชุบอะไรชุบอะไรมึงชุบอะไรมึงชุบอะไร มึงชุบอะไร <laughs>
ตาม
เหี้ยจุกเบาหน่อยดิเหี้ยจะแพ้อยู่เลยควาย
ไปไหนแพ้ไหนมึงแพ้ไหนมึง
ไอ้เหี้ยดำ
แพ้ไหนมึงแพ้ไหนมึงแพ้ไหนมึง
ไอ้มั่ว
มันแพ้อะไรวะแพ้ไหนมึง
นี่มันแพ้อะไรวะมาดิ
โดนกูดิ
เว้ย
โดนกูดิ
โดนกลืนอยู่แล้วไอ้เหี้ยดำ
ไหนมันกลืนวะไหนมันกลืน
โดนมันจะโดนกลืนหมดแล้วสีดำอ่ะ
พี่จกพี่จก
ไอ้เหี้ยจุกข้างจัดไอ้เหี้ยจุกข้างจัดอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจุกอย่างข้างอ่ะไอ้สัส
ตู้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 
ไอ้เหี้ยจุกแม่งเกมพลิกเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้มาอย่าตี
อย่างโฟอ่ะไอ้เหี้ยจุกอ่ะ
เหี้ยน้องบอก
อยู่นี่อยู่นี่พี่ตีอยู่นี่พี่ตีพี่ตีอยู่นี่
นอนเหมือนซากเหมือนศพนอนเหมือนซากเหมือนศพเหมือนเดิม
นี่
ไหนอะไหนที่ว่าเกินไหนที่ว่าเกิน
ไม่เว้ยไอ้เหี้ยมึงเล่นอุ้มได้อ่ะมึงเล่นแบบไม่อุ้มไม่ล่ะกูไม่ถนัดไอ้สัตว์กูไม่ถนัดไอ้เหี้ยกูไม่ถนัดก็ได้เฉยเล่นแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
พี่จกพี่จกตอนนี้มีปากมีเสียงอะไรหมดเหรอ
เล่นทุกวันน้ำลง
ไอ้เหี้ยตีขาวไม่ไอ้เหี้ยตีดำตึงจังวะ
เอาใหม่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 พร้อมลั่นพร้อมลั่น
ไอ้เหี้ยคาใจ
รถสี่พร้อมลั่นรถสี่พร้อมลั่น
เขาบ้างดีอ้อนหรือแม่งหน่อยดีหรือแม่งจริงที่จุกอ่ะอ้อน
ไอ้เหี้ยเวทมันเอาหมดเลยอ่ะไอ้สัตว์
จุกมันกำลังพยองเด็กเลยตอนเนี้ยกระทืบพี่จุกเลยไอ้จุกมันพยองเด็กจัดเลยตอนเนี้ย
การเล่นตัวเดียวกันเล่นตัวเดียวตัดใจไม่ได้แล้ว
โปไปเล่นหน้าโป
ประชาชนรอประชาชน
ไปวาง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 
พี่ปืนลงปืนลงนะครับโปปืนลงนะ
ไอ้เหี้ยกูถีบไปไปไป
ไป
ข่วยเอ้ยไอ้เหี้ย
กันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับกรณีของคุณแจ็คแป๊บโฮยูทูบเบอร์ดังค่ะที่ได้มีเหตุทะเลาะวิวาทเปิดศึกกับคุณเมลายรัชดาหัวหน้าแก๊งน้ำไม่อาบนะคะจนทำให้โซเชียลแล้วก็คนดังค่ะออกมาวิจารณ์กันอย่างร้อนระอุค่ะโดยในเวลาต่อมานะคะทางด้านของคุณเมลายค่ะนั้นก็ได้โพสต์ภาพระหว่างที่ตัวเองค่ะกำลังเผชิญหน้ากับคุณแจ็คแป๊บโฮรวมทั้งภาพข้าวของที่ถูกทุบพังเสียหายค่ะโดยคุณเมลายนั้นได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่าคุณปกป้องเมียคุณผมก็ต้องปกป้องลูกเมียผมเหมือนกันนอกจากนี้ค่ะทางด้านของคุณเมลายก็ได้เล่าอย่างละเอียดค่ะโดยอ้างว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ภรรยาคุณแจ็คแป๊บโฮเนี่ยเดินมาที่เต็นท์พร้อมกับถามว่าเป็นอะไรใจเย็นๆแล้วก็มีการท้าทายให้ทำร้ายแต่พอเมลายเนี่ยไม่คุยด้วยก็ถูกกระชากคอเสื้อ
ตามมันเปลี่ยนตัวชุดดิไม่เปลี่ยนตัวชุด
ปิดควยไรอย่าปิดอย่าปิดเดี๋ยวกูตีเองเอา
จึงผลักออกจนเป็นอย่างคลิปที่เห็นดังกล่าวค่ะเพราะว่าเห็นเป็นผู้หญิงแต่กลับถูกมองว่าเป็น
เอ้าเป็ดทำดีๆ เป็ดทำดีๆเป็ด
เฮ้ยเดี๋ยวกูตีเดี๋ยวกูตีเองเดี๋ยวกูตีเองมึงถอยไปมึงถอยไปเดี๋ยวกูตีเองมึงถอยไปมีดอ่ะมีดอ่ะถอยไปดิมีดอ่ะ
สวย ไอ้ลุงอยู่คนละฝั่งกันแล้วนะ
เออลุงอยู่คนละฝั่ง
เขาจะหลอกด้วยเสียงนะ
ทำไมรวมคนคนเกลียดจุกหนึ่งแพ้นี่
เฮ้ยเอ้ยไม่ไหวเลยสัสเอาดอย
เล่นอยู่ในโซนเล่นอยู่ในโซนไม่ต้องกระจายดีกว่าผมว่าเล่นอยู่ในโซนอะอยู่ในโซนกันอะ
เล่นด้วยกันเลยเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันอย่าแตกอย่าแตกอย่าแตกวงอย่าแตกวง
เมื่อกี้เราหลุดเมื่อกี้เราหลุดไปเยอะมากอะผมว่าเล่นในโซนดีกว่าโซนเราค่อยกินเป็นทีละโซนอะ
กินน้ำก่อน
โอเคพี่ดุ้ย
แต่เอา
เฮ้ยไอ้ต้อยหมวกแดง
ปั๊มเยอะนะปั๊มเยอะนะปั๊มเยอะฝั่งเมืองบนอ่ะ วาง EMP ได้ ไม่มีใครวาง EMP เลยเหรอมันลง
สัตว์เอ้ย เหี้ย
ไอเติร์มันไปไหนเติร์มันไปหาไอเติร์มันไปหาไฮไลท์ตรงไหน
รอไปเลย
อันนี้
สวย
น้องงอก นอนงอกนอนยอมเลยอ่ะ
เอาง่ายปืนไม่มีใครไหวอะกูแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โหนี่ยังไม่อ่านเล่นปืนเลยเนี่ยน้องงอกยังเล็กขนาดนี้เหรอเนี่ย น้องงอกน้องงอกของพี่
สัตว์เอ้ยเหี้ยน่าสเตย์จริง
กลับไปคุมบุนเดสลีก้าดีกว่ามั้งน้องงอก กลับไปคุมบุนเดสลีก้าดีกว่าน้องงอกเหมาะสุดแล้วน้อง
ๆไอ้เหี้ยไฟเราไม่ไหวไฟเราไม่ไหว
แผนการโดนเรือครับแผนการโดนเรือครับ
อาใจ
ไปตาหนึ่งตาหนึ่งตาท้ายไปตาท้าย
เอาหน่อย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 สิครับ
ไปตาท้ายตาท้าย
เรามันมีหลุด
เออตาท้ายเฮ้ยเน้นเน้นหน่อยเน้นเน้นหน่อยเล่นนั่นโซนเดียวกันหน่อยเย็นเย็นจุกเพื่อนด้วย
เฮ้ยมาเล่นได้เออเล่นตรงนั้นได้ตรงนั้นเดี๋ยวกูขึ้นตึก
วาง EMP ด้วยให้มันรถมันพังด้วยปืนมันยิงคิว
ตีไปตีไปตีไป อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งวิ่งมา เอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่ง สวยจ้า สวยจ้าตอนนี้แดกเรียบตอนนี้แดกเรียบ
เฮ้ยลุง
เออไม่กูลงไปเล่นข้างล่างช่วยเพื่อน นี่โง่จัดอันนี้โง่จริงไอ้เหี้ยนี่ไม่มี
ไอ้เหี้ยแกตีมึงอะไร ไอ้มาปิดตัวชุบมาวิ่งเล่นนี่
เฮ้ยอย่าให้เอากูไป ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เฮ้ยมึงเอาศพนั้นมา มึงเอาศพนั้นมาดิตีมาดิ
กับมึงเหมือนกับมึงน้องแต่กับมึง
สีขาสีขาเขาเพื่อนสีขาเพื่อน
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อะไร
เฮ้ย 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 เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
บอกมาดิสัตว์ บอกมาดิ บอกมาดิ
ไปสู้ดีกว่าในนี้
มึงออกมาดิมึงออกมาดิสัตว์มึงกลัวเฮียอะไรล่ะไอ้ขยะ กันพวกเราอยู่ในนั้นนะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูมา เฮ้ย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 อย่าเพิ่งรีอย่าเพิ่งรีอย่าเพิ่งรีไอ้ตีไอ้มานี่มานี่เซิร์กไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กมานี่เซิร์กวิ่งตามกูมาไอ้ที่กิ้งก่ามันไปแอบอยู่ข้างในนั้นอ่ะ วิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้วเอาหนี
เอามาลีแล้ว โอ้โหเยี่ยมาทิ้งเพื่อนเอาไงลุงพอยัง
พอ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 
แค่เลยเหรอ
ย้อนหลังไม่ได้ดูย้อนหลังไม่ได้ ไม่ผมไม่ได้ตั้งค่าไว้มันไอ้นี่ครับ ดีเจ
Channel switched.
เดี๋ยวเจอกันกี่โมงไอ้เซิร์กสรุปยังไงวันพรุ่งนี้ หรือว่ามึงจะไปจัดการ
ไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่พรุ่งนี้ผมไม่มาพรุ่งนี้ผมอยู่
พรุ่งนี้พักวัน
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปประสานงานกับนายกให้ด้วยว่าจะเล่นในเมืองด้วยผมอ่ะ
โอเคขอบคุณมากทุกคนขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับเจอกัน ใน20,000จะได้ครบแสน <coughs> ไงกูต้องติด1 ใน 10อ่ะ ที่รักจ๋า มากดหน่อยครับ